โย่สำหรับคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับสามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วติ๊กไปทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Dice_abc หรือว่า Dice_abc นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า craftorigin.online นั่นเองนะครับผมนะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวsurvival นั่นเองนะครับเวอร์ชัน1.13 ถึง 1.15 นั่นเองนะครับนะโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมนะ IP insert มาเลยดีกว่า นั่นแหละครับผม IP ตามนี้เลยนะครับผมนะนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมนะแต่แอดมินเขาได้ทำการอัปเดตระบบนะครับผมบวกกับอัปเดต map ต่างๆมานั่นเองนะครับผมนะทำให้แบบว่าสุดหล่อจะต้องมารีวิวใหม่นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเขาจ่ายนั่นเองนะครับผมนะครับผมนะแต่ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง 30 และ 40 ไลค์ด้วยละกันนะครับผมขอแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับโอเคผมเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาเริ่มรีวิวระบบกันดีกว่านะครับผมนะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผมของคุณเองนั่นเองนะครับผมนะสำหรับคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยเบื่อรหัสผ่านเก่าแล้วนะครับผมนะสามารถพิมพ์คำว่าCP นะครับผมตามด้วยรหัสผ่านเก่านะแล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณเองนั่นเองนะครับผมนะส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านรับไอเทมชดเชยนะครับผมซึ่งผมก็รับมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านวาร์ปนะครับผมนะวาร์ปไปที่ spawn เก่านั่นเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันนะครับผมทำไมเขาถึงมีทางด้านวาร์ป spawn เก่าให้นะครับผมนะผมก็งงอยู่โอเครอ1วินะครับผมไปตึงนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น spawn เก่านะครับนะหรือที่คุ้นเคยกันนะครับผมประมาณนั้นนะฮะโอเคนะครับผมแต่ผมจะมารีวิว spawn ใหม่นะ spawn ใหม่มันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วถูกปะระบบย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับนะฮะส่วนตัวนี้คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการต้อนรับนั่นเองนะครับผมนะ แล้วตรงนี้คืออะไรโปรโมชั่นเติมเงินนะครับกับคิปเปอร์นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถนะครับเอาขนมปังนะครับผมมาแลกเป็น สมุดลดราคา VIP นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมนะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับผมนะแล้วในสมุดก็จะมีโปรโมชั่นเติมเงินนะครับยศ VIP ถาวรนะครับลดราคาเหลือเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับผมนะโปรโมชั่นนี้ถึงเดือนหน้านะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมนะส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นคำสั่งนะครับผมของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมนะใครที่ชอบสัตว์เลี้ยงหรือชอบจับสัตว์นะครับผมนะคลิกมาที่เจ้าหมาน้อยคนนี้นะครับผมนะแล้วก็สามารถนะครับมาแลกเป็นทางด้านเชือกนะครับเอาไว้จับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมนะแล้วตรงนี้คืออะไรนะครับแม่มดนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้าน quest นะครับผมหรือว่าอีเวนต์สงกรานต์นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคนไหนนะครับที่ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์สามารถมาทำ quest นะครับผมนะสงกรานต์ใน เซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผมนะcraftorigin.online นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คืออะไรอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเขาจะให้กระดาษอันเนี้ยมา5ใบนะครับผมนะเพื่อที่จะแลกอุปกรณ์ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะแต่ อันนี้ได้ป่ะไม่ได้นะแต่ผมไม่ได้แลกอันนี้นะครับผมเพราะว่าแอดมินเขาให้มาไม่ครบนั่นเองนะครับผมนะผมก็เลยได้แค่ 3-4 อย่างนะหรือว่าได้มานะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะอันนั้นมัน Apple not Apple นะครับผมอ๋อนะครับผมไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะและตรงนี้คืออะไรช่องทางการติดต่อของแอดมินนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถคลิกไปที่ NPC นะครับผมจะมีทางด้านช่องทางการติดต่อของเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่าแอดมินนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมนะจะเป็นทางด้านเอา item นะครับผม free item นั่นเองนะครับผมก็จะมี free item ประมาณนี้นะครับผมในอนาคตเขาอาจจะอัปเดตให้เต็มพวกนี้เลยก็เป็นได้มั้งนะครับผมนะแล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ก็ <laughs> อันนี้เบียร์นะเบียร์นะครับผมโยนของเล่นแล้วนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเอาง่ายๆนะถ้าสำหรับผมนะผมว่านะครับจะเป็นทางด้าน quest นะครับเป็นหนึ่งใน quest นะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านให้ quest นะครับผมลงเหมืองนะครับเพื่อที่จะมาแลกของตกแต่งนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมนะประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่แลกของไอออนไลน์นะครับหรือว่า item ออนไลน์นั่นเองนะครับผมนะรับใบ item ออนไลน์ก็ตรงนี้นะครับผมนะเพื่อที่จะมาแลกเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรนะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน ของออนไลน์ทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมอันนี้ก็คือจะสามารถเอาได้นะครับโดยการกดคลิกไปที่ป้ายนะครับผมเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ถ้ารวยแล้วนะครับโอ้โหแต่ของผมจนนะครับผมนะครับผมก็เลยต้องเอานั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรนะฮะอันนี้ก็คือ job coin นะครับผมนะคือเป็น coin ภารกิจเหรอสามารถไปแลกของได้นะครับผมนะอ๋อเหมือนแบบว่าเป็นภารกิจ coin นะครับผมซึ่งผมไม่รู้วิธีการหานะและอันนี้คืออะไรนะครับผมเอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเขานี่ก็รวยนะกินเลยเป็นไงล่ะนะฮะอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือจะเป็น Job Shop นะครับผม Job Shop นะครับผมนะสามารถ ไปทางด้านซื้อหรือเปล่านะประมาณซื้อหรือว่าไปลง dungeon อะไรอย่างนี้เหรออันนี้ก็คือจะได้ต่อเมื่อพิมพ์แชทให้เร็วนะครับผมประมาณนั้นเนาะส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจเอ้ย ไม่มี item นี้นั้นอ๋อ น่าจะเป็นทางด้าน จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะมาแลกนั่นเองนะครับผมนะโอเคส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือทางด้านเลือกอาชีพนั่นเองนะครับผมนะผมจะเป็นอาชีพตัดไม้นั่นเองนะครับผม และตรงนี้คือเป็นคนขอทานนะก็พอดีรวยนะให้ขนมปังไปแล้วกันนะครับผมนะ นะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือทางด้านเลือกเพศนะครับผมเอาเป็นเพศชายนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเติมเงินครั้งแรกนะครับผมรับของรางวัลสำหรับคนที่เติมเงินครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมนะเติมเงินจำนวน1บาทเป็นต้นไปนะครับผมนะรับไปเลยกุญแจพรีเมียมนะครับผมและ เงินในเกมนะครับผมบวกกับ protect หัวพ่อมดนะครับผมแห่งความตายด้วยนะครับผมนะครับผม item ที่จะได้นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้ก็คือ item หัว พ่อมดแห่งความตายนะครับผมนะและอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านทับ PP นะครับผม GUI เปิดหน้าต่าง GUI นะครับผมสามารถใช้ได้กับยศMVP เท่านั้นนะครับผมนะก็น่าจะเป็นยศ Limited อะไรประมาณนั้นนะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นของ Donate นะครับผมหรือว่าเป็นทางด้านยศ Donate นั่นเองนะครับผมนะก็จะมียศ VIP ยศ VIP บวกนะครับยศ MVP แล้วก็ยศ Premium นั่นเองนะครับผมนะแต่ละยศนะครับผมมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับผมนะแล้วก็ราคาที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับผมถูกสุดก็คือตอนนี้อยู่ที่80 บาทเองนะครับผม wallet นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติ ทูมันทูนะครับผมนะ90 บาทอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับผมนะ rate นะครับขั้นต่ำก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอัตราของการเติมนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้านสมุด rank นะครับผมนะซึ่งผมมีแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูอันนี้คือสมุด rank นะครับผมนะสามารถดูได้นะครับว่ายศไหนมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านผู้ที่มี OP ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมหรือว่าผู้ที่มี OP ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมก็จะมี ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมควรอ่านนะครับแล้วปฏิบัติตามกฎด้วยละกันเนาะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆนานานั่นเองนะครับ นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น NPC นะครับเพื่อที่จะแลกเป็นสมุดกฎนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมส่วนตัวนี้น่าจะเป็นทางด้าน top นะครับผมนะ top ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็จะมีไอ้เจ้าคนนี้นะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยMoney Top นะครับ Money Top นะครับผมกดไปที่ NPC นะครับผมนะจะมีทางด้านในแชทนะครับจะบอกอยู่นะครับว่าคนไหน money เท่าไหร่นะครับผมนะสูงสุดเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นtop kill นั่นเองนะครับผมนะจะวัดได้เลยนะครับว่าคนไหน top kill เยอะที่สุดนะครับนะประมาณนั้นเลย1ใน 5 นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะอันนี้คือขึ้นไปชมน้ำตกนะครับอ๋อจะมีน้ำตกด้วยแต่ผมไม่ขึ้นแล้วกันนะครับผมนะผมมีไฟล์นั่นเองนะครับผมนะส่วนตรงนี้นะครับผมคือจะเป็นทางด้านระบบเช่ายศนะครับไฟล์ฟรีนั่นเองนะครับไม่ต้องเติมก็บินได้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์และสโลแกนของเซิร์ฟเวอร์เขานะฮะไม่ต้องเติมก็บินได้นั่นเองนะครับนะบินที่หมายถึงโดนแบนใช่ไหมครับพี่ไม่ใช่นะครับผมบินที่หมายถึงสามารถเอาเงินนะครับผมมาซื้อเป็นยศต่างๆของในเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับผมไม่สิเป็นยศไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นคำสั่ง protect นะครับที่ทุกคนนั้นคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมนะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านไอเทม การเงินนะครับไอเทมการเงินนะครับผมว่านะครับผมนะก็เหมือนเป็นไอเทมแบบว่าขุดแร่นั่นแหละนะครับผมขุดแร่นะครับผมทุกชนิดนะครับผมเอามาแลกเป็น ไอเทมนะฮะปลุกพลังนะครับผมนะเอาไปแลกเป็นของนะครับผมหรือว่าชิ้นนี้นะครับผมจะเป็นชิ้นส่วน แลกของหายากนะครับผมนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าของหายากนี่คืออะไรนะครับน่าจะเป็นอยู่ในโซน quest นั่นเองนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นคำสั่ง เบื้องต้นนะครับหรือเป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับก็จะมีทางด้าน spawn นะครับ home set home TP รับ TP นะครับนะทับ hat เอาของใส่หัวนะครับโอนเงินนะครับทับ money นะครับแล้วก็ทับเมนูทับเมนูนี่คืออะไรเดี๋ยวผมขอลองทับดูก่อนนะฮะ MAN U นะครับผมเมนูเฮ้ทับ MANU เมนูยังทับไม่ได้นะสำหรับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน ATM เออรักเออเตอร์นะครับผมนะ หรือว่าเอาไว้ฝากเงินถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้คืออะไรตลาดโลกนะครับ หรือว่า AH นั่นเองนะครับผมนะ มีขายยันกระทั่งกรง spawn ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ของต่างๆนานานั่นเองนะครับผมของขายค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งนะครับผมนะสำหรับการขายนะครับ แล้วก็คำสั่งนะครับยกเลิกสินค้านะครับผมประมาณนั้น โอเคครับผมนะ ผมมีกุญแจฟรีนะครับผมกล่องสุ่มฟรีนะครับผมนะ ผมสุ่มกล่องไปเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้อะไร ผมได้เงิน 7,000 นะครับผมนะแล้วก็ได้เหล็กมา 20 อันนะครับผมนะเอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยอะครับผมนะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะแล้วก็ได้เงินมา 5,000 นะครับอีก1ทีนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ได้เงินมา 7,000 นะส่วนใหญ่ผมว่านะจะได้เป็นเงินนะครับผมนะอัตราการได้เงินน่าจะเยอะกว่านะครับผมอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอีกคีย์หนึ่งนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมไม่มีนะครับผมเศร้าใจแป๊บนะฮะและตรงนี้คืออะไรนะครับผมตรงนี้ก็คือ ของรางวัลสุดพิเศษสำหรับยูทูบเบอร์นะครับผมนะเพียงแค่โปรโมทเซิร์ฟเวอร์ลง YouTube ยอดคนดู 15 คนขึ้นไปนะครับยอดคนติดตาม 10 คนขึ้นไปนะครับผมรับไปเลยน้ำยายูทูบเบอร์นะครับผมและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะส่งลิงก์โปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมนะถ้าสมมุติยอดวิวถึงแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกล่องสุ่มพรีเมียมนั่นเองนะครับผมนะ ก็เติม 1 บาทก็ได้แล้วนะครับผมประมาณนั้น อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านรางวัลเหรอ อันนี้ก็คืออะไรอะ คู่แฝดพรีเมียมนะครับผมนะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน ลูกบอลอ๋อแรกของรางวัลนะครับผมนะ ซึ่งเอามาจากไหนผมไม่แน่ใจนะครับผมนะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านบัตรเหรอบวกกับเพชร64 อันนะครับผมนะ จะแลกเป็นของต่างๆ ได้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วบัตรหามาจากไหนก็บัตรก็มาหาจาก นี่เลยนะฮะประมาณนั้นนะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือพิมพ์อันนี้นะครับเพื่อเปิดหน้าต่าง GUI นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนละกันนะครับ คือระบบอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมนะเอ้ยผมพิมพ์ผิดหรือเปล่าอ๋อตัว I นะครับผมปุ๊บโอเคนะครับผมว่านะครับยังพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหม IS นะครับผมนะ you don't have permission นั่นเองนะครับผมไม่เป็นไรอ๋อมันบอกอยู่นะครับว่าสำหรับ VIP ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมนะไอเรานี่ก็หลอนนะจริงนะครับผมนะอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านโซนวาร์ปต่างๆนะครับผมนะหรือว่าพิมพ์วาร์ปก็ได้นะครับผมนะ spawn ของเขานะครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมแล้วก็สวยงามนะครับผมนะ อันนี้คืออะไรนะครับผมอันนี้ขึ้นไปตีบวกของกันได้เลยนะครับผมอ๋อ อันนี้ก็คือที่ตีบวกนะครับหรือว่าที่ตี enchant นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีทางด้านรับเวลฟรีและรับ lapis ฟรีนั่นเองนะครับผมโหถือว่าเป็นอะไรที่สุดจัดนะครับผมนะตรงนี้คืออะไรนะครับผมนะสามารถเข้าไป ล่าสัตว์ได้เลยนะครับผมนะหรือว่าฟาร์มสัตว์นั่นเองนะครับผมนะเอาจริงๆนะหรือว่าจะจับเป็นการจับสัตว์ก็ได้นะครับผมนะแล้วที่สำคัญนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมตี monster นะครับผมจะได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมนะดูดิ และได้เงินจำนวน100บาทนะครับผมนะอ๋อเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เน้น เงินเฟ้อนะครับผมนะเพื่อที่จะเอาของนะครับผมหรือเอาเงินมา trade กันนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะตรงนี้คืออะไรตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมนะเพราะว่าผมได้ลองทำการถามแอดมินไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน quest อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมเจอ NPC bug โปรดแจ้งแอดมินนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอะไรนะนักผจญภัยนะครับผมนะสำหรับคนไหนนะครับที่ชอบการขุดแร่นะครับบวกกับชอบการฆ่า monster นะครับผมนะสามารถมาแลกแบบว่าของต่างๆนานาได้เลยนะครับผมนะ นะครับผมว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมนะอันนี้ก็สามารถทำฟาร์มนะครับกระดูกปั๊มได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะคือเพราะว่าผมเห็นกรง spawn มันมีขายนะครับผมว่าน่าจะทำฟาร์มได้เลยนะใช่นะครับผมนะส่วนตรงนี้คืออะไรครับผมนะตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านก็เหมือนกันครับผมนะ quest อันนี้คือ quest เหล็กกล้านั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มี quest อะไรอีกนะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นทางด้าน quest เครื่องมือคงทนนะครับอันนี้ก็คือ quest อัศวินทหารม้านะครับผมโอ้โห อันนี้ก็คือ quest เปลวไฟนะครับผม มังกรเปลวไฟนะฮะอันนี้ก็คือธนูเปลวไฟนะครับผม quest นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะ ถามว่าเยอะไหมก็พอเล่นได้นะผมว่าพอเล่นได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับที่อัปเดตหรืออัปเกรดมาใหม่นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าเอาจริงไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับยังมีใน spawn เก่าอีกด้วยนั่นเองนะครับผมนะผมก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่า quest เยอะไม่เยอะนะแต่ใน spawn เก่าของเขาอะเยอะจริงนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ประมาณ 10-20 กว่า quest นะประมาณนั้นนะครับผมนะ แล้วตรงไหนอีกครับพี่นะครับผมตรงไหนอีกนะเดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งแล้วผมมาตรงไหนเนี่ยนะครับผมโอเคมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านระบบแต่งงานนะครับผมหรือว่าระบบ marry นั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่มีแฟนก็สามารถมาแต่งงานกันได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้ก็คือเดินขึ้นไปเพื่ออะไรจะไปหอคอยนะครับหรือว่าหอดูวิวนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมยังไม่เดินไงผมแบบว่าสามารถทับไฟล์ได้นะครับส่วนตรงนี้คืออะไรนะฮะนี่คือตำรวจใน ราชวงศ์นะฮะก็คือตำรวจในที่เนี้ยแหละนะครับผมว่าอันนี้โอ้โหนักโทษนะฮะอ๋อโอเคผม ขอวิ่งแล้วกันนะฮะผมกลัวนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น item นะครับผมนะก็เป็นทางด้านโซน shop นั่นแหละนะครับผมว่านะฮะก็สามารถซื้อไข่นะครับได้ด้วยนะครับผมนะซื้อไข่นะครับอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไปใส่ในกรง spawn นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ ลองทับ AH นะครับผมนะ AH นะครับผมนะแล้วซื้อกรง spawn นะครับช่วยเขาซื้อแล้วกันเนาะนะครับผมนะสำหรับคนไหนนะครับที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับอยากจะได้กรง spawn นะครับผมนะก็สามารถมาขอพี่ได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านอย่างที่ผมบอกไปนะเป็นของขายมากกว่านะครับผมนะอันนี้คือจะเป็นทางด้านขายของนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน Protect นะครับนะหรือว่าสามารถซื้อ Protect ได้ที่ร้านนี้เลยนะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือขายกรงนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหอันนี้คือกรงอะไรวันนี้อ่ะนะ20คูณ20เอ้ยกรงอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ที่รู้ผมเสียไปแล้วล้านหนึ่งนะครับผมเสียรู้คนนะครับทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะร้านค้าของตกแต่งนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะแล้วก็ spawn ค่อนข้างที่จะสวยงามและใหญ่มากเลยนะครับผมนะตรงนี้รีวิวไปแล้วนะครับผมนะแล้วตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับดูดิ spawn ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับผมนะจริงนะครับผมไม่ได้โม้นะโคตรจะสวยเลยนะครับผมนะ แล้วตรงนี้คือเป็นทางด้าน top ต่างๆนะครับผมดูดิอันนี้คือ job นะครับ เพศนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะ ของออนไลน์เซิร์ฟเวอร์นะครับผม อันนี้คือเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมอันนี้ก็คือ quest event จุดสงกรานต์นะอันนี้นะครับเมนูนะครับนะก็จะเป็นทางด้าน สามารถนะครับผมกดทับ warp นะครับผมกดทับ home นะครับผมนะแล้วก็ warp zone ทั้งหมดนะครับ warp zone ทั้งหมดนะก็สามารถมากดได้2ที่เนาะที่นี้นะครับผมกับ ที่ตรงนู้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมเมื่อกี้ผมเอะใจอะไรสักนิดนึงนะครับว่าแถวนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมอันนี้คือแอดมินเขากำลัง สร้างเพิ่มใช่ไหมตรงนี้น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะครับไม่ใช่ผมก็ว่าน่าจะใกล้เคียงนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะฮะบ้านหลังนี้มีอะไรไหมอ่ะบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมนะน่าจะยังไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน โซน ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไร warp ต่างๆกันดีกว่านะครับผม warp ต่างๆนะครับก็จะมีทางด้าน warp ประจนภัยนะครับผมนะกิจกรรมประจนภัยนะครับแล้วก็กิจกรรมกระโดดนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีกิจกรรมนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้รายละเอียดสำหรับกิจกรรมเนาะนะครับผมก็สามารถนะครับลองเข้ามาถามแอดมินได้ละกันนะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านสร้างบ้านหนึ่งนะครับผมโลกปกติสร้างบ้านนะครับฆ่ามอนทำฟาร์มขุดแร่นะครับผมจะมี2โลกนะครับผมนะอันนี้ก็คือจะไปทางด้าน ร้านซื้อบล็อกต่างๆนะครับผมนะร้านซื้อบล็อกต่างๆก็จะเป็นที่ผมรีวิวไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคมันก็อยู่ใกล้กันเลยวะใกล้กันเลยไหมอ่ะ แป๊บนึงนะผมหลงทางว่ะจริงผมหลงทางอ๋อนี่ นะครับผมก็อยู่ใกล้กันเลยเนาะนะครับผมอันนี้ก็คือว้าไปหามอนค่า monster นะครับผมนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่ามันจะไปอยู่ในโซนไหนนะครับผม ตรงนี้ก็คือเหมือน dungeon อะไรประมาณนั้นเองนะครับผมนะแล้วผมก็บินได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาตีกันโอ้โห นะครับผมอันนี้คือชุดอะไรรู้ป่ะชุดไอ้นี่เลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะชุดที่เขาแจกฟรีนะครับผมนะสามารถฆ่าพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมนะแล้วก็ฟาร์มเงินชิวๆไปเลยนะครับผมนะถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะครับผมนะผมว่านะครับผมกับการที่แบบมาเล่นนะครับแล้วแบบว่ามีของ full เลยอะไรประมาณนั้นนะครับเอ้ยเฮ้ยจะแตกอยู่แล้วแป๊บนึงนะปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่เอาดิไม่เอาดิเพื่อนโอ้แล้วที่สำคัญนะครับผมนะหมดปัญหาของความ lag นะเพราะว่าแอดมินเขา safety นะครับโดยการที่ให้ซอมบี้นะครับผมนะ มันไม่เยอะจนเกินไปนะครับนะโดยการทำให้ สัตว์ทุกชนิดนะครับผมอยู่รวมกันนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าอยู่จุดจุดเดียวกันในตัวเดียวนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะเท่าที่ผมดูมาเมื่อกี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอทับไฟล์ก่อนแล้วกันนะปึ๊บโอเคฮะเอาเมื่อกี้เราทับไฟล์แล้วนี่หว่า โอเคครับผมไปเราบินมานะครับผมนะและที่สำคัญนะครับสามารถบินใน spawn ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคส่วนตรงนี้คือโซน PP นะครับผมอันนี้ก็คือโซนฟาร์มกัญชาอันนี้คือนรกนะครับ DN มี DN ด้วยนะครับไปฆ่าบอสนะครับผมแล้วก็เติมเงินไปทำ quest นะครับผมนะกับ spawn เดี๋ยวผมขอไปโลกกัญชาดูก่อนละกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือโรคกัญชานะครับผมนะจะต้องเปิดในหีบใช่ไหมในหีบนะครับเท่าที่ผม เข้าใจและคุ้นเคยนะครับผมนะเปิดในหีบปุ๊บมันจะมีให้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะโอ้โห รวยครับผมบอกเลยว่ารวยฮะใช่ครับผมนะแล้วที่สำคัญนะครับผมนะถ้าสมมุติไม่มีใครมาเก็บนะครับผมนะมันก็จะ drop ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะและเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะทำให้เรานั้นสามารถเก็บนะครับผมนะแล้วนำเอาไปขายได้จำนวนมากนะครับผมนะแต่ก็อย่างที่แอดมินเคยบอกไปนะครับในคลิปที่แล้วนะครับว่า ยังไงก็ระวังกันด้วยจะฟาร์มยังไงก็ระวังกันด้วยแล้วกันเนาะเนื่องจากคือถ้าสมมุติเขาเห็นนะครับผมนะพบเห็นก็อาจจะโดนจับ jail ได้นะครับผมอันนี้ก็คือฟาร์มกัญชาสามารถนำไปแลกยาสมุนไพรได้นะครับผมนะยาสมุนไพรคือตรงนี้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคเราเก็บมาตั้งเยอะเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าไปครับผมมีอะไรอีกนะครับผมนะที่เรายังไม่ได้รีวิวบอสคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนละกันนะครับ บอสนะครับผมก็จะเป็นในหมวดหมู่โซนแบบนี้เนาะนะครับผมกดคลิกป้ายนะครับเพื่อที่จะไปในโซนของบอสมันนะครับผมแล้วก็ฆ่ามันโอ้โหโอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคครับผมนะผมรู้แล้วว่าชะตาของผมนั้นจะเจอกับบอสไม่ได้นะครับผม <laughs> ชะตาของผมนะครับผมขาดแน่ถ้าเจอกับบอสนะครับผมนะโอเคครับผมนะแต่สามารถฟาร์มซอมบี้ได้อันนี้ผมไอ้ฟาร์มพวก monster ได้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอันนี้คือไปหาเงินนะครับไปหาเงินคืออะไรไปหาเงินคืออะไรเดี๋ยวเราดูกันนะฮะอ๋อมันก็โซนเดียวกับ ไอ้นั่นนะโซนเดียวกับเขาเรียกว่าอะไรนะตี quest นะครับผมหรือ monster นั่นเองนะครับผมนะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะแล้วมันทับไอ้ มันทับ วาร์ปได้ไหมอะวาร์ปน่าจะทับได้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะว่ามีอะไรอีกไหมนะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะแล้วบ้านผมยังอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองทับ home ดูนะ ถ้าสมมติอยู่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะโอ้บ้านผมไม่อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าลืม set home ไว้นั่นเองนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรครับผมถึงบ้านผมไม่อยู่ผมก็ไปโลกหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะไปโลกหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะไปวาง protect นะครับผมนะแล้วผมนะผมจะบอกด้วยนะครับผมจะไปวางกรง spawn ไว้นะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะฟาร์มนะครับผมสามารถมาฟาร์มได้เลยนั่นเองนะครับผม20คูณ20วางได้ไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมมันมี cooldown ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปวางกันก่อนแล้วกันนะวางปุ๊บนะฮะแล้วก็นั่นแหละวางกรง spawn ไปด้วยนะครับผมนะผมจะวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับผมปุ๊บนะฮะแล้วก็วางกรง spawn ตรงนี้เลยชึบนะฮะนี่คือ spawn spider เหรอแล้วถ้าสมมุติผมเอาไข่ใส่ไปล่ะอ๋อใส่ไข่ใส่ไม่ได้นะครับผมนะอันนี้คือเขา silk touch น่าจะขุดได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมนะแล้วท้ายคลิปนี้นะครับผมมีคำถามนะครับที่อยากจะให้ตอบกันนะครับเพื่อ สะสมหัวใจนั่นเองนะครับผมนะคำถามมีอยู่ว่านะครับผมนะพี่เคยอัดเซิร์ฟนี้นะครับผมไปแล้วนะครับผม EP เท่าไหร่นะครับเอ้ยไปแล้วนะครับวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วยอดวิวเท่าไหร่นะครับผมใครคอมเมนต์เป็นคนแรกนะครับผมได้รับหัวใจนะครับไปรุนรับ ID แท้นั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมเจอใหม่คลิปหน้าหรือเจอใหม่ stream หน้านั่นเองนะครับผมนะส่วน stream นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.